สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับในหลักสูตรร่ำรวยเงินล้านด้วยคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณเป็นไงครับ พูดถึงความร่ำรวยเงินล้านแล้วเนี่ยนะครับ บางคนก็หูผึ่งตาโตเลย เพราะอะไรครับ เพราะความร่ำรวยและก็เงินล้านเนี่ยใครๆก็อยากได้นะครับ แต่เราจะทำอย่างไรครับที่จะร่ำรวยเงินล้านด้วยการทำคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณ เราเรียกว่าการหารายได้แบบ Passive Income และเรียกว่าเงินไหลมาแบบอัตโนมัติ ทำครั้งเดียวกินไปตลอดชีวิต เหมือนเราสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับ ห้าสิบ ห้อง เหนื่อยตอนแรกครับ ขุดดินตอกเสาเข็มนะครับ เรียกว่าสร้างตัวอพาร์ตเมนต์นะฮะ หลังจากนั้นครับ เราให้เช่าเก็บกินยาว ห้าสิบ ปี ร้อย ปีเลย อย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าดีนะครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับคุณมากนะครับ ผมขอเริ่มเกริ่นเรื่องของความร่ำรวยในเงินล้านก่อน ว่ามันมีที่มาอย่างไร ที่มาจากคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณเนี่ยทำได้จริงๆหรือนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าครับ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็มีคนติดต่อมาหาผมนะครับ ว่าอาจารย์ช่วยไปทำคอร์สออนไลน์หน่อยนะครับ แล้วก็ให้ไปเข้าห้องอัดครับ ผมก็ไปนะฮะ ไปแบบเขาเรียกว่าขำๆนะฮะ ไปทำเพื่อ พี อาร์ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เงินได้อะไรหรอกครับ แต่ปรากฏว่าพอผ่านมาประมาณ สอง ปีนะฮะ ผมได้เก็บข้อมูลครับ ปรากฏว่ายอดขายที่จำหน่ายจากคอร์สออนไลน์หลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่ผมทำนะครับ ก็คือเทคนิคการขายสินค้าราคาสูงใน EduMall นะครับ E D U M A L L นะฮะ EduMall นะครับ มียอดจำหน่ายถึง หนึ่ง ล้านบาทครับ โอ้ แม่เจ้าคุณพระนะครับ นั่นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าร่ำรวยเงินล้านด้วยคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณเนี่ยมันเป็นจริงแล้วครับ เพราะยอด หนึ่ง ล้านที่เขา report มาให้ผมเนี่ยนะครับ ผมได้ส่วนแบ่งตอนนั้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนหลังเขาปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมได้เอาอะไรครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ ก็จะเห็นตัวเลขที่เรียกว่านึกไม่ถึงนะครับ จากเดือนเมษาวันที่ สิบสอง นะครับ ปี หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ได้มา หกพันหนึ่งร้อยสี่ บาท แปดสิบเก้า สตางค์ครับ นี่คือเดือนแรก เดือนที่สองครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท กับอีก สี่ สตางค์นะครับ เดือนถัดมาเขาจ่ายค่าปรับล่าช้าผม หกร้อย นะครับ พอเดือนที่สามได้มาอีก หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ แล้วก็เนี่ยได้มาเรื่อยๆนะครับ บวกกันแล้วประมาณ สิบเก้า เดือนนะครับ ยอดที่ได้คือ หนึ่งแสนห หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเอา สิบเก้า เดือนหารเนี่ยนะครับ จะตกเฉลี่ยได้เดือนละ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ร่ำรวยเงินล้านด้วยคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณเนี่ยเป็นไปได้จริงๆครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็อาจารย์เป็นวิทยากรนี่คงจะเก่งพูดเก่งนะ present เก่งมีประสบการณ์เยอะ ผมอยากเรื่องเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่ามีภรรยาคนไทยนะครับ ได้สามีฝรั่ง เขามีความรู้เรื่องผัดไทยครับ เขาก็ให้สามีถ่ายทำแล้วก็พากย์เป็นภาษาอังกฤษ แต่เขาก็เป็นคนลงมือผัดไทย พวกเราเชื่อไหมครับ มีคนเข้าไปเรียนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะฮะเขาขายไม่ได้แพงนะ สามสี่ร้อย บาท ได้เงินไป เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นะครับ เกือบล้านนะครับ นี่แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าถ้าคุณมีของ คุณต้องมีที่ปล่อยของ ถ้าคุณมีสไตล์อะไรที่คุณรู้ มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญ มีพรสวรรค์ มีความรู้แล้ว แล้วก็คุณจะต้องเปลี่ยนพรสวรรค์นะครับ ให้กลายเป็นคอร์สออนไลน์ เพื่อสร้างรายได้แบบ Passive Income เพราะนั้นนะครับ ร่ำรวยเงินล้านด้วยคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณนั้นทำได้จริงๆครับ และมีพยานหลักฐานมากมาย ซึ่งตลอดคอร์สนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ท่านดูนะครับ ใน สาม แพลตฟอร์มดังๆนะครับ อันที่หนึ่งเลยครับ ก็คือของ EduMall ครับ EduMall นี้ก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าร้อย คอร์สแล้วนะครับ ก็เป็น แพลตฟอร์มที่มีคนเข้าไปเรียนออนไลน์นะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับก็คือ SkillLane ครับ ซึ่งมีคอร์สเนี่ยเป็นพันคอร์สเลยนะครับ มีคนเข้าไปเรียนจำนวนมาก แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยด้วยนะครับ ถัดมาครับมาดูของระดับโลกนะครับ ซึ่งมีอยู่หลาย อันนะครับ ก็จะมีทั้งเรียกว่า Skillshare นะครับ Lynda นะครับ Coursera แต่วันนี้ผมจะพูดเรื่อง Udemy เพราะ Udemy เนี่ยมีคอร์สอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคอร์สนะฮะเขาบอกว่ามีเป็นแสนแล้ว แต่ผมลองบวกดูด้วยตัวตัวเลขในมือของผมเนี่ยนะประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า ซึ่งเพียงพอแล้วล่ะครับ ที่จะให้ข้อมูลกับคุณนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นรายได้แบบ Passive Income ทำครั้งเดียวแต่เงินไหลเข้ามาอัตโนมัติ เหมือนเราสร้างอพาร์ตเมนต์แล้วก็เก็บค่าเช่ากินไปอีก ห้าสิบ ปี จะดีไหมครับ ถ้าคุณสามารถสร้างคอร์สออนไลน์ออกมาสัก หนึ่งร้อย หลักสูตร โดยที่ผมนะครับจะช่วยแนะนำนะครับเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษา หรือร่วมทำคอร์สออนไลน์กับคุณก็ได้นะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ สองร้อย หลักสูตรนะครับ ตอนนี้ผลิตออกมาแล้ว หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ สิบแปด แล้วครับ ไม่ง่าย และก็ไม่ยากเกินไปนะครับถ้าคุณมีหัวใจและก็มีความรู้นะครับงั้นวันนี้นะครับร่ำรวยเงินล้านด้วยคอร์สออนไลน์ในสไตล์ของคุณนั้นสามารถที่จะทำได้และฝันคุณก็จะเป็นจริงถ้าคุณมีโค้ชมีที่ปรึกษามีพี่เลี้ยงมีคนที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จมาช่วยคุณอย่างนี้ดีไหมครับ ถ้าใช่หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับคุณแล้วครับ